วันนี้พบกับ Channel Moba Update กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของเกม League of Legends ครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นการจัดอีเวนต์กลางปีนะครับ เนื่องจากปีนี้นะฮะเกิดสถานการณ์ของโควิด -19 ครับกำลังระบาดหนักในยุโรปครับทำให้ส่งผลกระทบต่อการแข่งขัน League of Legends นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยในช่วงกลางซีซั่นเนี่ยครับจะมีการ จัดการแข่งขันครับ Mid Season หรือ MSI นั่นเองนะฮะซึ่งผลงานของ ทีมไทยปีที่แล้วคือ Mega Esport เนี่ย สามารถเข้าไปในรอบ Play-in แต่ว่าน่าเสียดายครับ ชนะ 2 แพ้ 4 จึงทำให้ไม่ดีพอในการเข้าไปในรอบ Group Stage นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ปีนี้เนี่ย ทางด้าน MSI ถูกยกเลิกเนื่องจากสถานการณ์ของไวรัสโควิดนั่นเอง ซึ่งทางด้าน Riot ครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ เลยทำการคิดค้นนะฮะอีเวนต์ใหม่นะครับ ซึ่งทำการแข่งขันออนไลน์นะครับ ระหว่างภูมิภาคนะครับ โดยเป็นการแข่งขันนะครับทัวร์นาเมนต์ Mid Season Streamation นะครับ โดยการแข่งขันเนี้ยนะครับทั้งหมดเนี่ยจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 วันอาทิตย์ที่ 30 แล้วก็วันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคมปีนี้นะฮะ แล้วก็การแข่งขันเนี่ยจะเริ่มต้นนะครับ โดยการ แข่งขันของลีก OPL หรือว่าเป็นลีกของทางด้านออสเตรเลียนะครับทวีปออสเตรเลียโอชิเนียนะครับ โดยเป็นการแข่งขันระหว่าง Legacy Esport ปะทะของ OPL All Star นะครับ ต่อมาครับคือไฮไลท์เลยครับ เป็นการแข่งขันของลีกจีนหรือ LPL ปะทะการแข่งขันของลีกปะทะ ลีก เกาหลีนะฮะหรือ LCK นั่นเอง ซึ่งเราจะได้เห็นเฟเกอร์เป็นแน่แท้นะครับ ต่อมาครับเป็นการแข่งขันของ LEC ครับหรือว่าเป็นลีกยุโรปนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับลีกบ้านเราไม่ต้องเสียใจครับ ประเทศไทยถูกจัดให้เข้าแข่งขันนะครับลีก PCS หรือ LL Pacific Championship Series นะครับ โดยตัวแทนของประเทศไทยนั่นคือทีม Nova Esport ครับ แต่มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับ Nova Esport ไปไม่ถึงแชมป์นะครับ โดยปีนี้ Nova Esport ได้อยู่ในระดับที่ 7 นะฮะ โดยการแข่งขันในรอบปกติเนี่ย Nova Esport แพ้ให้กับฮ่องกง Attitude นะครับหรือ HKA นะครับ ด้วยสกอร์ 0-2 ท่ามกลางกระแสดราม่าต่างๆ นานาครับ เกี่ยวกับการ draft ตัวของโค้ชวอลล็อกหรือว่าการเล่นที่ผิดแผกไปของ G4 นะครับ ซึ่งเดี๋ยว G4 เนี่ยเราจะมีการอัปเดตสถานะของเขาในท้ายคลิปนะครับ โดยตัวแทนของลีก PCS ของบ้านเราเนี่ยจะเป็นทีม Machi Esport กับ Talon Esport ครับ ซึ่ง 2 ทีมนี้ เป็นคู่ชิงนะครับในการแข่งขัน PCS ที่ผ่านมาโดยแชมป์ตกเป็นของ Talon นะครับปะทะกับ VCS ครับหรือว่าลีกเพื่อนบ้านของเราคือลีกเวียดนามนี่เอง โดยเป็นการ เลือกตัวแทนนะครับไประหว่างไปของทีม Flash ครับกับทีม Gigabyte Marine ฮะโดยทีม Gigabyte Marine เนี่ย มีข่าวนะครับว่าเขาทำการยกเลิกสัญญากับทีนี่คุณหรือโค้ชทีนี่นะครับอดีตโค้ชของทีม Bangkok Titans ครับแต่อย่างไรก็ตามครับแกมครับยังเหลือทรัพยากรอันยอดเยี่ยมนะครับอย่างเช่นแกมดีไวนะครับ jungle ชื่อดังที่เป็นพิสูจน์ตัวเองทางด้านทวีปสหรัฐอเมริกาหรือว่าทางลีกจีนมาแล้วนะครับซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามชมในวันที่30นะครับ โอเคข่าวต่อมาครับ เป็นการอัปเดตครับสถานภาพของ G4 นะครับซึ่งในไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย G4 ทำการ stream ลงทาง Facebook ครับและมีหลายคอมเมนต์ครับไปถามว่าตอนนี้ทางด้านประเด็นกับ Nova นี่เคลียร์ได้ยัง สุดท้ายแล้วเนี่ยทาง G4 บอกว่าอ๋อได้รับเงินครบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ถือว่าจบไปแล้วนะครับส่วน G4 จะยังไงต่อไปเจ้าตัวขออุบไว้เป็นความลับก่อนนะครับซึ่งจะมีการแถลงการในภายหลังซึ่งทางด้านเพจ Moba Update ของเราเนี่ย จะรีบ นำมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับฟังครับทันทีที่ G4 ประกาศออกมานะครับ โอเคจบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารในวงการ League of Legends ครับส่วนครั้งหน้าจะเป็นข่าวสารของวงการ e-sport อย่างไรหรือเป็นเกมอะไรนะครับกรุณารอติดตามชมแต่ใบ้ไว้นิดนึงครับเป็นการแข่งขันพรีเมียร์ลีกของลีกอะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ โอเค งั้นวันนี้นะครับช่อง Channel ของ Moba Update ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ